ดูใครมันจะวาดชัดได้ขี้เหร่เท่านี้ไม่มีอีกแล้ว จะบอกเลย <laughs> ไอ้เขีย
เนี่ยเขาส่งเหรอ
<laughs> ความสวยงามฉันให้ศูนย์คะแนน
<laughs> ไม่ได้ไม่เน้นเข้ารอบเขาหรอกมันเน้นเข้าร่วม
มัน มันแย่มาก
<chuckles> ภาพนี้ผมให้เอาไปเลยคะแนนห้าสิบเต็มเอาไปเอาไป <chuckles>
ความสวยงาม
คุณคอปเก้บอกว่า
ความสวยงามเอาไปเลยศูนย์คะแนน
masterpiece
พี่ปืนบอกว่า
<laughs>
พี่ปืนบอกว่าอย่างน้อยก็ลงสี โอ้ยขำน้ำตาไหล ขำน้ำตาไหลเลย
ไม่ไหว ผมรู้สึกว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่แบบวิวัฒนาการมาจากภาพเมื่อกี้ <chuckles> คือเหมือนกับ <chuckles> จริงๆนะคือผมรู้สึกว่ามันคือการแบบวิวัฒนาการจากภาพของเทียแบบ evolution <chuckles>
เออว่ะ เออว่ะ
คุณลองเลื่อนลงไปดูดิ <chuckles> <laughs> โอ้ไม่ไหว
<laughs>
เออ
ให้คะแนนไม่ถูกเลยขำจนปวดท้อง อ่ะเรามาให้คะแนนฟิล์มแคทกันนะคะทุกคน Digimon Evolution
เออ
ก็
ไม่ไหวเกินไปจริงคุณถ้าเป็นผมนะผมให้คะแนนแบบเท่ากับเมื่อกี้ผม copy paste เลยอ่ะเออผมไม่คิด
เออ
<chuckles> รีบจริง
Copy Paste แล้วนะคะ
เออมันเกินมากคือคือแบบคุณดูดิเออคุณคุณดูคุณดูแบบตาที่ไม่เท่ากันนี่แล้วก็แบบมีแบบคางแบบรูปแบบคางตูดอ่ะเออคุณคือแบบมีร่องแบบตรงคางเป็นคางตูด
แล้วมีร่องนมเหมือนกันด้วยนะ